ลองให้รีวิววันนี้เราขอเสนอตอน Skarsta โต๊ะปรับระดับความสูงได้จากทาง IKEA นะครับ อุช ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าตัวนี้เนี่ยที่มันปรับความสูงได้จะเป็นแบบ manual นะครับ ซึ่งนึกว่ามันจะไม่ได้ขายดีอะไรขนาดนั้นใช่ไหมแต่จนถึงตอนนี้เนี่ยคุณไม่สามารถที่จะหาซื้อเจ้าตัว Skarsta ตัวนี้เนี่ยได้ง่ายๆนะครับ คือเล็งมาตั้งนานเนี่ยของเนี่ยจะขาดสต็อกขาดตลาดตลอดเลยนะครับ ก็ยังถือว่าเป็นโต๊ะปรับระดับความสูงได้ของทาง IKEA เนี่ยที่ราคาประหยัดนะครับ เพราะว่าตัวอื่นๆเนี่ยมันจะราคาขึ้นหมื่นเกินไปทั้งนั้นเลยครับ จะมีตัวนี้เนี่ยที่ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน บาท ซึ่งถามว่าตัวนี้เนี่ยมันคุ้มค่าขนาดไหน น่าซื้อมาใช้งานหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์หลังจากที่ลองมาแล้วเนี่ยให้ฟังกันครับสำหรับเจ้าตัว Skarsta ตัวนี้นะครับจะเป็นโต๊ะที่สามารถปรับระดับความสูงได้นะจาก เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับขึ้นไปสูงจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะครับโดยตัวโครงโต๊ะด้านล่างนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่สามารถยืดหดได้นะครับปรับให้รองรับกับ top โต๊ะที่เราเลือกมาได้ครับขนาดหน้าโต๊ะของมันเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ หรือว่าจะเลือกเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ได้นะครับ ก็คือตัวมันเองเนี่ยสามารถเลือกติดตั้งได้ สอง ขนาดนั่นเอง แล้วก็ตัวรองโต๊ะด้านล่างตัวนี้จะสามารถปรับระดับได้อีกเล็กน้อยนะครับ เป็นสกรูสามารถหมุนขึ้นลงปรับระดับสำหรับพื้นที่ที่มีความสูงไม่เท่ากันนะครับ โต๊ะจะได้ไม่ขยโยกขยเยก ส่วนเรื่องของการปรับความสูงนะครับ อันนี้ก็จะมีเป็นก้านที่มาอยู่ทางด้านขวาของโต๊ะตรงนี้นะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาเพื่อปรับความสูงขึ้น แล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาเพื่อลดความสูงลงได้เลยครับโดยตรง top โต๊ะนี้เราจะได้เป็น top โต๊ะของตัว Skarsta ตัวนี้มาเองเลยนะครับ ตอนแรกดูเนี่ยนึกว่ามันเป็นไม้เนาะ แต่ว่าเท่าที่ดูตามสเปคของเขาคือเขาก็เขียนมาว่ามันเป็นพลาสติกนะครับ จะไม่ได้เป็นตัวไม้แต่อย่างใดนะสำหรับวัสดุในส่วนโครงต่างๆเนี่ย อันนี้ก็จะมาเป็นเหล็กทั้งชิ้นเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าทำการยกเนี่ยก็จะรู้สึกได้ถึงน้ำหนักที่ เยอะมากๆ แต่ถ้าลากเนี่ยยังพอไหวนะครับ น้ำหนักสูงสุดที่โต๊ะตัวนี้สามารถรับได้ตามสเปคเนี่ยก็คือจะบอกว่าอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ โดยที่เขาก็จะพยายามเน้นว่าจะต้องเป็นการกระจายกระจายไปทั่วๆโต๊ะนะ จะไม่ใช่ว่าไปลงที่ใดที่หนึ่งเนี่ยเป็นน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัมไปเลย โดยตัวนี้หลังจากที่ใช้งานมาเนี่ยก็คือต้องบอกว่าเมื่อมีของอยู่บนโต๊ะนะครับผมก็จะไม่ได้มีความหนืดอยู่ที่ก้านเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่าเดิมขนาดนั้นนะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีของตั้งอยู่หนักๆก็ตามทีเนี่ยตอนที่เราหมุนลงเนี่ยตัวก้านตรงนี้เหมือนกันก็จะไม่มีอาการหวานแล้วก็รูดลงไปเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Skarsta เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่น่าจะมีจุดเด่นที่เรื่องของความแข็งแรงความทนทานในระดับหนึ่งแหละ คือต้องบอกว่าตอนแรกเริ่มเลยเนี่ยก็ไม่ได้ยังยังไม่ได้อ่านสเปคว่ามันรับน้ำหนักในขนาดไหน ก็ลองนั่งดูมันก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าจะวางของอะไรหนักๆเต็มโต๊ะเนี่ยก็คิดว่าน่าจะโอเคเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยถามว่าถ้าเกิดว่าซื้อมาเองเนี่ยมันประกอบต่อยากไหมก็ถือว่าไม่ได้ยากแต่อย่างใดเลยนะครับผมในตัวคู่มือจะมีวิธีบอกมาค่อนข้างครบถ้วนแหละแล้วก็มีอุปกรณ์ให้ ค่อนข้างครบครันแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้เป็น top โต๊ะขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยอาจจะต้องมีคนช่วยประกอบนิดนึง เพราะว่าไอตอนที่มันยกตอนที่พลิกตัวโต๊ะเนี่ยถ้าทำคนเดียวมันก็จะลำบากหน่อยๆนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ตอนแรกเราแอบตกใจนึกว่าเฮ้ยโต๊ะมันโยกเยกได้หรือเปล่าเนี่ยตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครเจอปัญหาเดียวกันนะครับผมให้ไปลองไขตัวด้านข้างดูนิดนึงนะเพราะมันต้องล็อกให้มันแน่นนะครับแม้จริงตัวของหน้าโต๊ะตรงนี้เนี่ยมันอาจที่จะกระดกกระเดกได้นะครับ แต่ก็ต้องระวังอีกเรื่องคือถ้าเกิดไขไม่ดีเนี่ยตัวน็อตอาจจะไปกินเกลียวจนกลายเป็นหวานนะครับ ไขยังไงเนี่ยก็จะไม่แน่นแบบโต๊ะเราก็จะกลายเป็นว่าฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะกระดกกระเดกตลอดเวลานะสำหรับใครที่ต้องการซื้อตัวนี้แล้วเจอว่าตัว top ของ Skarsta ตัวนี้เนี่ยหาไม่ได้นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยตัวมันเองเนี่ยมันก็สามารถที่จะใช้ top โต๊ะตัวอื่น มาใช้งานร่วมกันได้นะครับผมอย่างเช่น Trotten นะครับที่ก็เอามาใส่ร่วมกันได้เลย ซึ่งตรงนี้นะราคามันก็จะถูกลงกว่าเดิมด้วยนะครับแล้วก็ตัว top โต๊ะตัวนี้เนี่ยคือด้วยสเปคมันดูเหมือนจะทนทานดูดีกว่าตัว Adelin Moon นะครับที่เป็นตัวยอดนิยมของทาง IKEA เนี่ยแต่ใช้ใช้ไปผมก็ยังมีเสียวเหมือนกันนะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาเมาส์หรือพวกนี้เนี่ยไปลากๆอยู่บนพื้นโต๊ะแบบนี้เป็นประจำประจำเนี่ยมันก็อาจจะดูเป็นรอยง่ายอยู่เหมือนกันยังไงถ้าเกิดใช้เนี่ยแนะนำว่าควรจะต้องหาอะไรมาลองอะไรพวกนี้เพื่อถนอมตัวหน้าโต๊ะมันสักนิดหนึ่งด้วยละกันนะครับโดยสรุปแล้วถามว่าตัวนี้เนี่ยใช้งานมาเป็นอย่างไรโอเคชอบไหมต้องบอกว่าอย่างนี้คือส่วนตัวเนี่ยคือผมเนี่ยเคยใช้เป็นตัวปรับระดับความสูงเนี่ยแบบอื่นมาด้วยโดยเฉพาะเป็นแบบไฟฟ้านะพอใช้แบบนั้นมาแล้วพอมาใช้เป็นโต๊ะปรับระดับของทาง IKEA ตัวนี้เนี่ยที่เป็นแบบหมุนมือเนี่ยมันก็จะมีอาการไม่ค่อยอยากจะใช้ต่อสักเท่าไหร่นักเพราะอันนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจำได้ที่เราเคยรีวิวไปพอเราใช้งานไปปั๊บเนี่ยคือเราแค่อยากจะปรับอยากจะยืนอยากจะนั่งเมื่อไหร่เราก็แค่กดมันก็ขึ้นลงให้เราตามที่เราเซตเอาไว้เลยถูกไหมฮะแต่อันนี้เนี่ยคือกลายเป็นว่าถ้าคุณต้องการจะหมุนขึ้นหมุนลงทีคือคุณก็ต้องมานั่งปั๊มมานั่งหมุนตรงนี้เนี่ยคือ จนจนเหนื่อยอะ กลายเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะปรับลุกขึ้นแล้วก็นั่งลงจริงๆเนี่ย ผมว่ามันจะกลายว่าคุณจะขี้เกียจเอาอะว่าคุณจะไม่อยากจะลุกหรือไม่อยากจะนั่งเพราะว่าไม่อยากจะมานั่งปั๊มเพราะตรงนี้เท่าที่ผมลองนับดูแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยขึ้นสุดลงสุดเนี่ยมันจะอยู่ที่สองร้อยสิบหกรอบคือรอบละหนึ่งร้อยแปดครั้งเอาแค่ขึ้นอย่างเดียวเนี่ยก็เหนื่อยแล้วถ้าเอามานั่งหมุนลงด้วยอย่างก็ลิ้นห้อยเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้ออกกำลังกายเป็นประจำนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่คิดมากว่าเอ้ยเออมันก็ดีก็ถือว่าได้ออกกำลังกายนะเวลาเราใช้งานเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ขึ้นสุดลงสุดไงมันก็อาจจะไม่ต้องปรับถึงก็ได้อย่างอันนี้เนี่ยคือสำหรับคนที่สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับที่จะยืนทำงานได้อย่างสบายๆเนี่ยอันนี้ก็จะได้ความสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยนะครับก็คือจะต้องหมุนแค่ประมาณหกสิบหกครั้งเท่านั้นเองนะครับอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่มันลำบากขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าอันนี้ก็เรียกว่าเป็นข้อมูลที่น่ารู้แล้วกันแต่อีกเรื่องนึงที่ผมว่าน่าจะเป็นจุดเด่นของไอตัว Skarsta ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นความสูงระดับต่ำที่สุดของมันเนี่ยที่ ลงไปได้ถึง เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ ซึ่งในความสูงระดับนี้เนี่ยถือว่าจะต่ำกว่าโต๊ะในท้องตลาดทั่วไปหลาย ๆ ตัวเนี่ยที่มักจะทำมาอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสาม อะไรประมาณนี้กันนะครับ คือมันอาจจะฟังดูน้อยเนาะสามเซนห้าเซน แต่ว่าระยะตรงนี้เนี่ยที่มันน้อยตรงนี้เนี่ยมันมีผลทำให้จากที่มันนั่งกำลังพอดี แล้วก็ไม่ปวดไหล่ไม่ปวดคอนะครับผมกลายเป็นปวดคอได้ขึ้นมาเหมือนกันนะ ซึ่งเท่าที่ผมสังเกตมาเนี่ยคือถ้าเกิดว่าคุณมีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หรือว่าน้อยลงมาเนี่ยความสูงของโต๊ะประมาณ เจ็ดสิบเซนติเมตรเนี่ยจะเป็นความสูงตอนที่เรานั่งทำงานเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับผมน่าจะเป็นตัวที่ปวดหลังปวดคอปวดไหล่เนี่ยน้อยที่สุดนะครับ
และข้อดีอีกนิดคือด้วยความที่โครงโต๊ะเนี่ยจะเป็นแกนตรงกลางนะครับ เลยทำให้ใครที่อยากจะติดตั้งแขนจับจอก็จะหนีบได้สะดวกนะ เพิ่มพื้นที่ว่างบนโต๊ะได้ดีมาก ซึ่งถ้าใครสนใจเราก็มีรีวิวเอาไว้อยู่นะ ลองกดดูได้เลย
เพราะฉะนั้นคือถามว่าตัวนี้เนี่ยคือมันน่าซื้อมาใช้ขนาดไหนเนี่ยเอาจริงผมจะค่อนข้างลังเลนะครับ อย่างที่บอกไปว่าเอามาแล้วเนี่ยคือคุณต้องมั่นใจนะว่าคุณพร้อมที่จะหมุนตัวนี้เนี่ยปรับขึ้นปรับลงตลอดเวลาของการใช้งาน
โดยเท่าที่สังเกตเจ้าตัว Skarsta นี่น่าจะเลิกผลิตแล้วก็เปลี่ยนไปขายเป็นตัว Trotten แทนแล้วนะครับ สเปคแล้วก็หน้าตาเนี่ยจะคล้ายกันมาก ท็อปโต๊ะนี่ยังสามารถใช้ร่วมกันได้เลยด้วย ซึ่งราคาของเจ้าตัว Trotten เนี่ยก็จะถูกกว่าตัว Skarsta ลงไปอีก เก้าร้อย บาท เหลือ เจ็ดพันเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ทางเลือกหนึ่งก็ซื้อเป็นโต๊ะปรับระดับไฟฟ้าราคาประหยัดไปเลยก็น่าสนใจดีครับ
ซึ่งราคาเนี่ยมันจะเริ่มต้นอยู่ที่มัน หกเจ็ดพัน บาทก็มีแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็มีเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ แต่ว่าที่เป็นเป็นข้อด้อยที่สุดของมันเนี่ยน่าจะอยู่ที่ตัวท็อปมันอาจจะไม่ได้สวย หรือว่ามีการหักกลางแบ่งครึ่งกลางอะไรมานี้อยู่นะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้มีความไม่ลื่นเวลาเราใช้งานอะไรมานี้อยู่ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือทางแก้ที่ดีเนี่ยผมว่าก็คืออาจจะเป็นการซื้อ top โต๊ะมาเปลี่ยน คือโม top โต๊ะไปเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็จริงๆผมติดไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วล่ะ ก็เดี๋ยวยังไงน่าจะได้ซื้อมาแล้วก็เปลี่ยน top โต๊ะให้ดูในครั้งต่อๆไปอีกทีหนึ่งละกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะพลาดก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องของเราไว้ได้นะครับผมเดี๋ยวมาทำให้ดูเร็วๆนี้แน่นอน แล้วก็คลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจอย่างไรเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปบอกคนอื่นด้วยนะครับแล้วก็เราจะมีเรื่องของโต๊ะเรื่องของเก้าอี้หรือว่าไฟหน้าจอที่เกี่ยวกับเรื่องของการ work from home เนี่ยทำเอาไว้อยู่หลายตัวเหมือนกันก็ไปกดดูกันไปพลางๆก่อนได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ